มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า ขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะเมื่อวานหายไปวันหนึ่ง ยุ่ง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 เลย สบายดีกันหรือเปล่าจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็ จะมาทำแกงไก่ ใส่ขนุน แกงเผ็ดแบบ ภาคกลางจ้ะ ปีกไก่ ขนุน ต้มแล้ว หั่นชิ้นใหญ่ๆ ไม่มีอะไรมาก ง่ายๆ มะเขือเทศ พริกแกงตำเองจ้ะ ก็ พริกแกงก็ หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ซอย พริก แล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็กะปิจ้ะ โอเคนะจ๊ะ มาบรรเลงกันเลยจ้า กำลังตั้งน้ำไว้เนี่ย ไม่ต้องให้มันเดือดหรอก แล้วก็พริกแกงนี่แหละ ไม่ต้องตำให้มันละเอียดนะ ตำพริกแกงเองอะ่ะ มันจะสีอย่างนี้เนี่ย จะอร่อย แกงขนุนใส่ปลาร้าด้วยเพื่อนๆ พอบอกปลาร้านะเพื่อนๆคงจะดีใจโอ้ยได้เจอปลาร้าแล้ว เราก็เอามาละเลงกับน้ำจ้ะเพื่อนๆจ๋า ไม่อย่าให้ละเอียด เหมือนแกงอ่อมแหละ มันคล้ายๆแกงอ่อมขนุนอะ แต่อาหารเมนูนี้ ต้องทำเองซื้อไม่ได้หรอกไม่มีใครทำให้เรา น้ำล้างครกล้างกะปิลงไปนี่ เราต้องทำเองพี่ตู่ก็เคยทำตำขนุน อร่อย ตำขนุนใส่ไอ หมูสามชั้นเจียวอ่ะโอ้ย แต่ไม่ไหวกินแต่หมู วันนี้ไก่จ้ะ เนี่ยก็มีเครื่องนี่แหละ เนี่ย หอมหอม อย่าให้มันละเอียดเห็นไหมเนี่ย น้ำแกงมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตู่ก็ เราก็ปิดฝาไว้ให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวไก่ใส่ขนุนทีหลังง่ายๆนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า น้ำแกงก็เดือดแล้วจ้ะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะจ๊ะ ขนุนเอาไว้ใส่ทีหลังเพราะต้มแล้ว มันเละแล้ว มันจะได้ง่ายๆธรรมดามันใส่ขนุนแล้วก็ต้องเคี่ยวไว้ให้ขนุนมันสุก แต่ของพี่ตู่ไม่ต้องแล้วใส่ไก่ก่อนเลยจ้ะ นะจ๊ะนี่ ขั้นสอง เราก็ปิดฝาไว้เดี๋ยวมาดูกันต่อนะจ๊ะให้มันสุกก่อน เพื่อนๆจ๋าตอนสามนี่ก็ ไก่ก็เดือดแล้วเห็นไหมเนี่ย น้ำซุปน้ำแกง อย่าใส่มากนะเนี่ยกำลังพอดีพอดี นี้เราก็โอ้ยเดี๋ยวพี่ตู่จามก่อน ขออภัยโทษด้วยนะจ้าเพื่อนๆจ้า ตำพริกแกงเองมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้เราก็ใส่ขนุนลงไปเลยจ้ะ นี่เราเน้นขนุนอยาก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  อยากจริงๆ เราก็คนลงไป ไหมนี่สีสันน่ารับประทาน แกงขนุนจ้ะ นครสวรรค์นะขนุนเยอะเยอะ มันก็ทำอะไรไม่ค่อยมากเนาะต้มปลาร้าขนุน แกงเผ็ดขนุนแต่เราก็ต้องให้รู้วิธีว่าเราจะแกงแบบไหนไง เนี่ย เราก็ปิดฝา ไว้อีกทีให้มันเดือดท่านี้ก็ ปรุงเครื่อง ปรุงปลาร้า จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนต่อไปนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็เดือดเต็มที่ละ นะ เดือดละ แล้วก็ปรุงเลย ปลาร้า เนี่ย ปลาร้านะจ๊ะ ใส่ลงไป โอ้ย โอ้ย ฉุน อย่าบอกใครเชียว ใส่ผงนัว ช้อนหนึ่ง พอกะปิอะไรต่ออะไรมันก็รสชาติเข้มข้นและปลาร้า ใส่ลงไป มะเขือเทศ บักเทศ ก็รอให้มัน มะเขือเทศให้สุกๆหน่อย โอ้ ถ้ามีไอ้ใบชะพลูนะ ที่เขากินกับเมี่ยงคำมันอะ อร่อย มันไม่มี ผักกาดเยอะเลย โอ้ย แซ่บ ทีนี้ก็แซ่บละ ถ้ามีใบชะพลูที่เขานั่นอยู่อ่ะ เนี่ย ใส่ชะอมไปด้วยเนี่ย ผักเหม็นเนี่ย ดีเนี่ยเหลืออยู่หน่อยนึง ใส่ตู้ไว้เนี่ย นี่ของแซ่บเนี่ย ไม่มีชะพลู มีชะอมก็โอเคละ โอ้ย อร่อย อร่อยจริงๆ นั่นแหละ แกงไก่ใส่ขนุน โอ้ย ฉุจามอีกละ พริกยี่ห้อนี้ฉุนจริงๆเลย โอ๊ย ทำไงเนี่ย พริกแกวอะ ฉุนฉุน ชะอมเนี่ย เน้นขนุน เน้นขนุน ใส่ไก่ก็มีขนุนนั่นแหละ เคี่ยวมันอีกแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูตอนจบจ้ะ ให้มันเดือดอีกรอบนึงนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า แกงไก่ใส่ขนุนก็สำเร็จแล้วจ้ะ เดือด นี่ มาทานไหม นะจ๊ะ แล้วก็ตักได้แล้ว แซ่บเลยเพื่อนๆ นะ อย่าบอกใครเชียว มา เอาถ้วยมาเลย แกงเยอะเลยนี่ นี่แหละ เหมือนแกงเปอะแหละ แต่มันเป็นแกงภาคกลาง ขนุน แต่ถ้ามีไอ้ เขาเรียกอะไรนะ มีไอ้ใบชะพลูอ่ะ โอ้ย จะสุดยอดเลยเนี่ย นี่ เราก็สำเร็จแล้วจ้ะ มาทานด้วยกันจ้า นี่ไก่ เห็นไหม น่าทานไหม ต้องใส่มะเขือเทศด้วยนะ มันจะอร่อย นี่ ชะอม เห็นไหมนี่ เดี๋ยวก็รูดเอาเลยนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ ของแซ่บจ้ะ ตู่ก็จะตักราดข้าวแล้ว หิวแล้ว มันก็ 5 โมงเย็นแล้วนะ 5 โมงครึ่งกว่าแล้ว พี่ตู่ไม่ค่อยจะทานข้าวตอนบ่ายเย็นเลย เพราะตัวเองก็ลดความอ้วนมั่งอะไรมั่งไง นี่ โอ้ย เผ็ดนะนี่ อย่าบอกใคร ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเลยเนี่ย นี่ นะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า อาจารย์มา แกงขนุน แซ่บๆ ราดลงไปเลยนี่ เป็นไง แกงกับไก่ นี่ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้า นี่ แกงไก่ใส่ขนุนนะจ๊ะ อุ้ย ร้อน มา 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 มาทานด้วยกันจ้า คลิปนี้ก็ยาวแล้วจ้ะ นี่แหละ ถ้าทำอาหารสดๆ ร้อนๆ ก็จะคลิปยาวหน่อยนะเพื่อนๆ มา แกงขนุนจ้ะ ใส่ไก่ ปีกไก่ แซ่บๆ ปลาร้านัวๆ นี่ก็เหลือ แล้วมันจะกินอร่อยอยู่ตลอดนะจ๊ะ เครื่องแกงพี่ตู่ก็บอกไปแล้วจ้ะ โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ขอไปทานข้าวก่อนนะจ๊ะ มาแซ่บๆ ด้วยกันจ้า บ๊ายบาย